ทำงานที่นี่มา 4 ปีแล้วครับ มีความสุขครับ แล้วก็สนุกกับงาน
รู้สึกดีค่ะ เพื่อนร่วมงานดี แล้วก็แบบได้เปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เยอะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ที่นี่ทำงานกันเป็นระบบระเบียบทำให้ตัวเราเนี่ยมีวินัยในตัวเองมากขึ้นนะคะ
ชอบงานตรงนี้ค่ะ เป็นได้พูดได้คุยได้เจอลูกค้า
สนุกและมีความสุขครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ผมชอบด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนบค่ะ เป็นหัวหน้า marketing ที่ Sentral Furniture Center นะคะ
สวัสดีค่ะหยก Sentral Furniture Center นะคะ
สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ ขนส่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อกั้งนวพลเป็นตำแหน่งคลังครับผม
สวัสดีค่ะ อัญชลีศรีหาบุตรค่ะ ตูนค่ะ พนักงานขายค่ะ
ก็มีสวัสดิการให้เต็มรูปแบบครับ เหมือนที่ทำงานทั่วไปอาจจะมีพิเศษขึ้นมาบ้างในบางโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้รู้สึกดีเวลาเราแบบได้อยู่มันเหมือนครอบครัวดีครับ
สมมติว่าถ้าเราทำงานผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้านายก็ไม่เคยเรียกไป ตำหนิแรงๆ ไม่เคยเหวี่ยงไม่เคยวีนใดๆ ก็ได้รับโอกาสแก้งานคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมากกว่าค่ะ
ทางเจ้านายเองเขาก็ support ลูกน้องก็คือรับฟังปัญหาแล้วก็พร้อมช่วยกันคิดแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ ก็อยากขอบคุณค่ะ คือขอบคุณทุกคนที่รับฟังความเห็นของเพื่อนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ แล้วเพื่อนก็รับฟังแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างร่วมกันค่ะ
อยากบอกก็อยากให้แบบว่าเพื่อนทั้งเพื่อนร่วมงานทั้ง Sentral Furniture ยังแบบว่าเป็นแบบนี้ค่ะยังมีความเป็นครอบครัวกันแบบนี้ไปเป็นตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะ
ขอแค่ทุกคนรักษาสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว ทั้งรักกันแบบพี่น้องอยู่ด้วยกันช่วยกันทำงาน
ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะ ที่เห็นผลงานมากกว่ารูปลักษณ์ในตัวเรา ที่นี่นะคะก็ยอมรับในความหลากหลายนะ เห็นคุณค่าของทุกๆคนอย่างเท่าเทียมนะคะ อย่างเช่นในส่วนของพ่อบ้านแม่บ้าน หรือพี่ๆพนักงานอื่นๆนะคะ เวลาเจ้านายเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้กินเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ก็คือทุกคนเคารพสิทธิกันทุกคนอยู่แล้วค่ะ ไม่มีมาแบ่งแยกว่าตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนก็คือสามารถพูดคุยกันได้ แนะนำกันได้ บอกให้แบบว่าทำผิดใครทำผิดอะไรก็คือสามารถแจ้งกันได้ บอกให้ทุกคนปรับปรุงแก้ไขแล้วคนคนนั้นก็คือรับฟัง
อย่างที่บอกครับก็คือเราอยู่กันแบบครอบครัวอยู่แบบพี่น้องเรื่องความเคารพซึ่งกันแบบพี่น้องเรามีกันอยู่แล้วและที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแต่เวลาเรื่องการทำงานอ่ะต่อให้เป็นพี่ก็ยังยอมรับความคิดของน้องเสมอหรือทุกคนจะมีความคิดที่แลกเปลี่ยนกันได้คุยกันได้เสมอครับ
ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ แล้วก็อยากแจ้งลูกค้าในอนาคตที่ว่าก็คืออยากให้ลองให้โอกาส Sentral Furniture Center นะคะ ให้ได้บริการลูกค้า เพราะว่าทางเราก็คือหาแต่สินค้าที่ดี บริการที่ดี ราคาดีนะคะ ให้แก่ลูกค้า
อยากบอกว่าลูกค้าทำบ้านใหม่ หรืออยากจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน ก็อยากให้นึกถึง Sentral Furniture ค่ะ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ทางร้าน Sentral Furniture Center อย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวทีมงานการตลาดก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอลูกค้าทุกๆท่านอย่างต่อเนื่องนะคะ
เรื่องบริการเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เราก็เต็มที่อยู่แล้วครับในฐานะขนส่ง
อย่าลืมนะ ผมอยากไปส่งอยู่ครับ